นอนจังไหน
นอนลงมา
ตาจิ้มดิน
เดี๋ยวลงนอนลง
เอาลงเนี่ย
เดี๋ยวลง
หยัดลง พระเอกหยัดลง
ลุกลุกลุก
เออเก่งโอ้เก่งมากเลยไปหนีฟ้าถูแบบนี้
ไปหรือเปล่า
<laughs> ถูหลังนั่นหลัง หูหูหู เออ ท่านยืนมองเฉยเลยเนาะคงสงสัย <laughs> สงสัยทำไมควานตั้มมีสองคนวะ <laughs> ใช่ไหมพี่บาดีเออสงสัยเอ๊ะงงงละสับสนแล้วเนี่ย
ต้องแอบหลัง
สับสนแล้วเนี่ยสับสนแล้วเนี่ย เทวดาของลูกสาธุสาธุ สาธุสาธุ ไหว้หมดแล้วไหว้หมดแล้ว
นอนลงเนี่ย
นอนลงดีครับนอนลงดี
นอนลงนอนลง ลงเนี่ย
อย่าลงลง
อย่าลง
เหนื่อยหรือเปล่าถึงไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวลงมาลง
เหยียบลงเนี่ย
ขาก็จะ
นอนลงนอนลง
เดี๋ยวลง
นอน นอนลงเนี่ย เหยียบลงเนี่ย
เดี๋ยวลงดีนอนลง ลงดีด้วยเนี่ย นอนลงไม่ดี
เหยียบลงเนี่ย นอนลง นอน ถอย
มาละ นอนลงอีลง เดี๋ยวลง
นอนลงเนี่ย
เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวขาไป
ลงเนี่ย
เดี๋ยวลง
นอนลงเนี่ย
นี่บ้าด้วยกันเลยเดี๋ยวนี่นอนหรอ ถือหอกก็เลยมาก็เลยถือหอกเลย
นี่น้ำน้ำเนาะ
เออเอาว่า ถือหอกก็เอกมันก็ยัน นี่จะคนละอย่างไม่ได้ดิ
อาทิตย์แล้วบ่มีน้ำ
ได้ทั้งหมดข้างเลย น่ากินกันเลย เอาหน้าหมูนี่น้ำเนาะ
เอาให้ไปคัดไม่ได้ให้ไปยืน เออ ต้องต้องน้ำฉีดด้วยถึงจะออกอ่ะ
เดี๋ยวเอา เอามา
ค่ะ ก้อยพี่ตองอาบน้ำพ่อด้วยหรือ <chuckles> เออต้องต้องช่วยกันพี่ธัญพร
เดี๋ยวลงดีๆลง
เออช่วงเวลานี้ต้องช่วยกันนะคะ
เอาลงดีๆแล้วจับลง เดี๋ยวกินก่อนเอาลงดีๆเดี๋ยวลง
อ่า
เดี๋ยวลง
ประธานเคยบอกว่าให้ให้ให้พี่ตอง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
อยู่ไกลพ่อให้มากแต่ก็ไม่เคยเข้าใกล้นะ ตาขาว
เอาลงลง
วันชัยควานตั้มอ้วน
นี่อะไรอ่ะอาบน้ำเดี๋ยวรอแล้ว
<chuckles> ควานตั้มอ้วนควานตั้มผอม
เดี๋ยวลงเร็ว เดี๋ยวลงอีก
ตั้มอ้วนตั้มผอมใช่ไหมพี่ต๋องกับควานตั้มดูคล้ายๆกันเลยเออยังว่าอยู่ เขาทักผิดทักถูก ขนาดขนาดไอเมียยังทักผิดทักถูกเลยไหม
จับลงเร็วจับลง
เออ หาว่าหนูเป็นแฟนควานตั้มเหรอสั้นอืม
ไหว
จำผิดเนี่ยจำจำคนผิด <laughs>
ไป นอนลงดี ดู จับลง
เออ จำจำพุ้ยก็เป็นหนูไง
ดู เออนอนลงไปไป เออเออ
เอาเอาเอา
เลี้ยงแห้งให้ล่ะตกใจ ก่อนไปมาเนี่ยเกิดอะไรโอ้โห
<chuckles>